โอ้ โคกหนองนาโมเดลครับท่านผู้ชม ซานี่กับโกเบนะครับ ไม่กิฟเลย สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทีมทบบัณฑิต รถของ ดาบวินัยรถขุดนะฮะ นี่เป็นลูกค้าที่ ซื้อซานี่ไป โดยส่วนตัวแล้วผมก็ได้ contact ติดต่อกับทางพี่ดาบอยู่นะ เดี๋ยวไปขออนุญาตสวัสดีพี่ดาบสักหน่อยหนึ่ง ครับ มาดูผลงานของพี่ดาบฮะท่านผู้ชม ทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ เป็นตำรวจนะท่านผู้ชม แต่ว่ามีหัวใจลูกทุ่งอีสานอินดี้ครับ แหม่คล่องเหมือนกันฮะซานี่ ขุดเจอดานเจอแข็งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปถามกันครับถึงที่มาที่ไปทำไม ถึงมาเป็น ผู้รับเหมารถขุดได้นะครับ เป็นตำรวจอยู่ดีๆแล้ว มีอาชีพเสริมเข้ามาเป็นผู้รับเหมาเกี่ยวกับการขุดสระขุดโคกหนองนานะฮะปีนี้กำลังเป็นกระแสครับท่านผู้ชมโคกหนองนาโมเดลนะครับ รถขุดซานี่นะครับเลือกเข้ามาประจำการ แล้วก็มีโกเบน้องใหม่อ้าวพักจอดแล้วครับ พี่ดาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
ไปไหนมาครับวันนี้ไปไหนมาครับ
เอาเงินทองไปเก็บไว้ไหนหมดพี่
โอ้ทำไงครับทำไงได้ครับผม
<laughs> มาครับเดี๋ยวเชิญมาคุยกันหน่อยครับ
อ๋อขออนุญาตครับพี่ขออนุญาต
สนใจฮะ น่าศึกษา ท่านผู้ชมครับ ผมถึงบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เดิมทีเริ่มต้นธุรกิจของพี่เขาเดี๋ยวเราไปคุยกันสักหน่อยหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
ครับเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวให้น้องเขาขุดเดี๋ยวเรียกขุดได้ไหมคนนั้น
อ๋อคุณได้ครับ
เก่งเหมือนกันนะ
นั้นเก่งเลยครับผมตาช่างได้ครับผม
นี่ก็คันใหม่ออกมาเหมือนกัน
ใช่ครับออกมาเหมือนกันครับคันใหม่เหมือนกันครับ
มีกี่คันแล้วพี่
ตอนนี้มีเดิมมี4ครับตอนนี้เหลือ3คันนะครับ
4 คัน เหลือ 3คัน
ครับผม
เอาแต่คันใหม่ๆไว้
ครับผมเอารถคันแรกที่เป็นเก่านอกปล่อยให้กับ
<laughs> อ๋อ
พี่ๆที่สนใจเอาไปดูแลต่อครับ
ครับผม ครับพี่วินัยครับ
ครับผม
รบกวนแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับผม
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมดาบวินัยจันทร์สมุนนะครับ ก็เป็นคนพื้นเพคนจังหวัดศรีสะเกษของเราเองนี่นะครับผมเป็นคนลูกชาวนาแท้ๆเลยนะครับ
ศรีสะเกษฝั่งนี้ภาษาพื้นเมืองเป็นอีสานหรือว่าเป็นเขมร
บ้านผมคนอีสานครับ
เอาเว่าลักก็เป็นตัวเนี่ย
เว่าเล่าได้ครับบ้านผมคนอีสานแต่
<laughs>
โอบรอบด้วยเขมรและซวยครับผม
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
ลูกเครื่องครับฟังได้น้อยๆครับแต่ว่าเป็นนี่เขาเจ้าครับผม
<laughs> ผมคือกันครับเบาเล่าว่าเปลี่ยนเลยเอ้า
อ๋อ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจที่จะขุดโคกหนองนากับทีมงานดาบวินัยรถขุดนะครับสามารถติดต่อทาง Facebook นะครับดาบวินัยรถขุด YouTube ดาบวินัยรถขุดหรือเบอร์โทร 0953979787 นะครับขอแค่บอกว่ามาจากแฟนคลับ FC ของพี่ทินนะครับเรามีส่วนลดพิเศษให้อย่างแน่นอนครับ
เขาบอกว่ามันเป็นศาสตร์ของพระราชา
ถูกต้องครับเป็นศาสตร์พระราชาที่ตอนนี้เรานำมาปรับปรุงใช้กับพื้นที่ของเรานะครับเพราะว่าพระราชาได้ทรงคือได้นำมา เผยแพร่ให้กับทางพวกเราได้ใช้เพราะว่าท่านได้ นำไปทดลองกับในส่วนของโครงการ ในส่วนพระองค์มาเรียบร้อยแล้วเห็นผลนะครับดังนั้นวันนี้นะครับจะขออนุญาตพาชมเลยแล้วกันนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่โคกหนองนานะครับของ ทางคุณพ่อนะครับพื้นที่ทั้งหมด8 ไร่8 ไร่เศษๆนะครับ8 ไร่เศษซึ่งเราจะแบ่ง ในส่วนของลักษณะงานออกเป็น บ่อใหญ่นะครับตรงนี้ที่เราเห็นตอนนี้นะครับเป็นบ่อใหญ่ของเรานะครับ
เราคุยกันตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพ
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันพี่
ได้เลยครับ
โอเคครับ
ขออนุญาตเอาเล่าหรือว่าเอาทางการ
ได้หมดพี่ได้หมดครับ
ได้หมดนะครับ
ครับผม
เขาแบ่งออกเป็นบ่อใหญ่นะครับเป็นบ่อใหญ่ตรงนี้นะครับซึ่งบ่อใหญ่ตรงนี้พื้นที่การขุดก็อยู่ประมาณไร่กว่าๆเกือบ2 ไร่นะครับร่วมขี่ขวยร่วมดินที่ว่างทำเป็นหลังขั้น เพื่อให้มีการปลูกพืชผักนะครับก็อยู่ประมาณ2 ไร่2 ไร่กว่าๆนะครับ ความเลึกของเฮาที่เฮาเห็นอยู่ในเวลานี้นะครับความเลึกก็อยู่ที่ประมาณ5 เมตรกว่านะครับแล้วก็มีการเจาะสะดือน้ำตามหลักของ ธนาคารน้ำใต้ดินหรือว่าถ้าพูดถึงของ หลักโคกหนองนาก็บอกว่าธนาคารน้ำใต้ดินหรือว่าสะดือน้ำ
อืม ครับ
นะครับแล้วแต่ใครจะพูดนะครับประมาณนั้น
ครับผม ทำให้มันดูสวยหรูหน่อยก็ธนาคารน้ำใต้ดิน
ธนาคารน้ำใต้ดินครับตามที่หลักของการพูดมานะครับก็ประมาณนั้น
แล้วรูปแบบในการ ก็เรียกว่าการขุดการดีไซน์เหรอครับพี่
การขุดการดีไซน์ของเรานะครับ เราเมื่อเราได้รับการติดต่อจากทางเจ้าของแปลงนะครับเราก็จะมาลงพื้นที่มาเพื่อมาดูพื้นที่ว่าพื้นที่ของ
ครับ
เจ้าของแปลงลักษณะเป็นไงบ้าง
ครับผม
ทิศทางน้ำเป็นไงบ้างนะครับแล้วมารับฟังความต้องการของทางเจ้าของแปลงว่าเขาต้องการจะทำอะไรต้องการทำเป็นโคกหนองนาตามหลักเลยหรือเปล่าหรือบางคนต้องการทำเพียงแค่โคก กับหนองเพื่อทำเป็นเชิงท่องเที่ยวนะครับมันก็มีที่หลากหลายกันไปทางทีมงานดาบวินัยรถขุดเองก็ได้รับความไว้วางใจจากทางพ่อพ่อ แม่แม่นะครับในพื้นที่แล้วก็หลายๆภาคส่วนนะครับ เรียกไปใช้บริการให้ไปรังสรรค์ผลงานให้นะครับทั้งโคกหนองนาแล้วก็ทั้งโคกทั้งหนองนะครับ
มันคือศิลปะบนพื้นที่ผิวนาเดิม
เพื่อเป็นเชิงธุรกิจครับผม ถูกต้องครับผม
แปลงนาเดิม
ถูกต้องครับ
เมื่อก่อนก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ว่ากันไป
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็มาแบ่งพื้นที่การใช้สอย
ครับผม
ให้มันเกิดพื้นที่ที่มีลุ่มๆดอนๆ
ครับ
แล้วก็ปรับปรุง เขาเรียกว่าอะไรภูมิทัศน์
ภูมิทัศน์ให้หนึ่งแหละสวยงามแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าโคกหนองนาเรามันก็ต้องคำว่าโคกหนองนาก็คือเรียนแบบตามหลักจริงคือเรียนแบบ ธรรมชาติยกหนองใหญ่ๆนะครับ
ครับ
มาไว้ในพื้นที่ของตัวเองยกห้วย ลำยาวๆมาขด
ที่มันคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาใช่ไหมฮะ
คดเคี้ยวมาเหมือนลำไส้เนี่ย มาไว้ในพื้นนาตัวเองเพื่ออะไรนะครับมันก็มีหลักของมันก็คือว่าถ้าเป็นคลองไส้ไก่ก็เพื่อเพิ่มความชุ่มให้กับทางพื้นที่
นี่คือ หลักของการบริหารจัดการน้ำในแปลงนาใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับผม
ครับผม
หลักๆเลยนะครับมีไม่กี่อย่างแต่ขอแค่ว่าในการทำโคกหนองนาต้องอย่าทิ้งหลักของ ทฤษฎีของมันนะครับแต่ในเรื่องของพื้นที่ออกแบบได้ดีไซน์ได้ตามความต้องการของเจ้าของแปลงนะครับประมาณนั้น ถ้าเราขุดแล้วเราไม่ปฏิบัติหรือเราไม่ทำเลยจะปล่อยให้มันงอกเงยของมันเองผมบอกเลยว่าอย่าทำเลยดีกว่า
อื
นะครับแต่ถ้าทำแล้วมีการ
ม
เติมเต็มนะครับมีการลงมือทำลงมือปฏิบัตินะครับ
ครับ
เห็นผลแน่นอนนะครับเพราะนี่คือเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม ครับ
ของตัวเราเอง
อ่าฮะ
นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เหตุที่มันเป็นกระแสเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ครับ
นะครับสถานการณ์โควิดเพราะว่าถามว่าถ้าโควิดอย่างนี้ สิ่งที่อยู่รอดตอนนี้คือเกษตร นะครับ
อืม
เกษตรมาจากไหนก็มาจากตัวโคกหนองนาโคกหนองนามีทุกอย่าง
บ้านเราเมืองกสิกรรมอยู่แล้วนะพี่เนาะ
ถูกต้องครับผม ถ้ายังอย่างเงี้ยตอนนี้บอกเลยว่าหลายๆท่านอย่างแปลงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเจ้าของแปลงจริงๆอยู่ที่ระยองนะครับ
อืม
อยู่ที่ระยองยอมจ่ายตังค์นะครับเพื่อทำตัวนี้เพื่อที่ว่าโอเคแหละถ้าเกิดวิกฤตขึ้นอีกนะครับแน่นอนเขาเชื่อว่าเขามีในเรื่องของอาหารมีเรื่องของทุกอย่างที่สามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะครับ
ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เอาเงินมาละลายทิ้งนะ
ถูกต้องครับไม่มีว่าเอาเงินมาละลายทิ้งแต่ต้องบอกว่าทำแล้วขุดแล้วต้องสานต่อนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันงอกเงยเหมือนกับเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับไม่ใช่นะครับอย่างนั้นต้องบอกเลยว่าคิดผิดนะครับ
อ๋อ <laughs> อ่ะท่านผู้ชมครับทางด้านพี่ดาบนะครับยืนยันครับว่า ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กระแสนะครับนี่คือสิ่งที่มันจะสารงานต่อก่องานเพิ่มนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ยั่งยืนแล้วก็จีรังนะครับเลี้ยงตัวเองได้
ใช่ครับผม
มีปลา
มีปลา
มีนา
มีนา
มีนาก็ต้องมีข้าว
มีข้าวแน่นอนครับ
นอกจากพื้นที่ตรงนี้คือปลูกผัก
ปลูกผักนะครับปลูกผักก็เป็นทั้ง เป็นผักที่เป็นผักระยะสั้นนะครับ
ครับผม
ผักบุ้ง ผักกาดแตงกวาพริกตะไคร้ข่าขิงมีทุกอย่าง
แม่สุดยอดเลยครับลงทุนครั้งเดียวกินได้ตลอดลูกหลานเลย
ตัวนั้น กินได้ตลอดครับ
เอาจนยันลูกบวชเลย
แน่นอนครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องดูแลเขานะครับไม่ใช่เหมือนกับฝากเงินในธนาคารนะครับ
<laughs> นั่นแหละครับนี่คือเขาเรียกว่าเทพนะครับเทพ แห่งการขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับพี่วินัย ดาบวินัยรถขุดนะครับท่านผู้ชมติดต่อได้นะครับในคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับไปแล้วครับพี่
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย